สวัสดีค่ะ เอ่อ วันนี้นะคะ ป้าจะพามา Shopping แบรนด์เนม มือสองนะคะ ที่ท่านๆที่เวลามาญี่ปุ่นเนี่ย ถามหากันว่าจะไปซื้อได้ที่ไหนนะคะ เราก็มาซื้อกันได้ที่ Shinjuku Kabukicho นะคะ มีให้ท่านเลือกมากมาย และหนึ่งในนั้นที่เราจะแนะนำก็คือร้านแบรนด์ เจ็ดสองเก้า นะคะ หรือ แบรนด์ เซเว่นทูคิว นะคะ อยู่ที่ถนน Kabukicho ค่ะ เราตั้งต้นจาก ดองกิดองคิวเต้นะคะ เดินตรงไปก็จะเห็น นะคะ เห็น ก็อดซิลล่านะคะ พอเห็นก็อดซิลล่าแล้วเราก็เดินตรงไปซ้ายมือตามป้ามาเลยค่ะ ร้านเดินจากดองคิวเต้ไปเพียง ห้า นาทีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าจะพามารู้จักกับร้านแบรนด์เนมชื่อดังแห่ง Kabukicho ค่ะ แบบร้านนี้ชื่อแบรนด์เนม เจ็ดสองเก้า นะคะ หรือนานานิคิว ร้านนี้นะคะ ป้าชอบในคุณภาพของสินค้าเขา เพราะว่าสวยงาม นะคะ เป็นมือสองนะคะ แต่ราคา ราคาน่าคบหาค่ะ กระเป๋ารุ่นที่ได้รับความนิยมสปีดี้รุ่นนี้นะคะ ราคาเพียง หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย เยนนะคะ เราสามารถคุยกับเจ้าของร้านได้นะคะ ราคานี้ ถ้า คุยกันดีๆ เขาอาจจะลดให้ได้นะคะ ราคานะคะ ส่วนอีกใบหนึ่งนะคะ ใบนี้ราคา ใบนี้ก็เป็นที่นิยมอีกเช่นกันค่ะ ราคาหนึ่ง สิบสองใบนะคะ สิบสองหมื่น หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน เยนนะคะ สิบสองใบนี่ราคาประมาณ สามหมื่น สามหมื่น กว่าบาทค่ะ ใบนี้นะคะ ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ นะคะ สภาพดีนะคะ สวยมากนะคะ ประมาณใช้ไปประมาณ คุณภาพของความสวยงามนะคะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแทบจะไม่ได้ใช้เลยใบนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการของดีของถูกนะคะ ราคาราคาเหมาะสมนะคะ และที่เป็นที่นิยมของสาวๆนะคะ ต้อง Chanel Classic ค่ะ ใบนี้นะคะ ราคา ห้าสิบสอง ใบค่ะ หรือ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน เยน แสนกว่าบาทค่ะ สำหรับคนที่ชอบชอบชื่นชอบแบรนด์นี้นะคะ โกยาดนะคะกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากของสาวๆค่ะ ถือแล้วเกิดความมั่นใจในความ เท่เก๋นะคะ เป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสเหมือนกันค่ะ ราคาสีน้ำเงินนี่นะคะ แสนหกหมื่นหกพันเยนนะคะ ของใหม่นะคะ อันนี้สามารถซื้อได้ที่แบรนด์ เจ็ดสองเก้า เช่นกันค่ะ ต่อจากกระเป๋านะคะ ตอนนี้เรามาดูของสวยงามสำหรับสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะคะ คือนาฬิกาโรเล็กซ์ค่ะนะคะ มีทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี แล้วก็นาฬิกาชาแนลนะคะ ราคาเรือนนี้นะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเยนค่ะ หรือประมาณ สามแสนกว่าบาทนะคะ เรือนนี้ เก้าแสนแปดหมื่นแปดพันเยนนะคะ ราคาใบนี้ประมาณแสนกว่าบาทค่ะ ชาแนลนะคะ เมื่อท่านมา เจ็ดสองเก้า นะคะ อย่าลืมพบกับ ผู้จัดการร้านนะคะ ชื่อมิสเตอร์ โอกาวะ
Yes.
เป็น manager นะคะ เป็นผู้จัดการ แล้วคุณวัตนาเบ้นะคะ พบกับเขาสองคนได้ที่แบรนด์ เจ็ดสองเก้า Kabukicho Shinjuku ค่ะ